เจ้าไฝนิสัยไม่ดี ออกไปให้อาหารพี่ตู้แป๊บเดียวเองมันทำขนพี่คูณร่วงเลยเนี่ยมันเล่นแรงมากเลย โอ้โห เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวได้อยู่คนเดียวอ่ะ ที่พี่คูณโกรธเลยด้วย เนี่ยโกรธแล้วพี่คูณไม่เคยโกรธใครเลยไม่เคยจะทำร้ายกับใครเลย โกรธ โดนลุมแล้ว มึงเขาพี่คำด้วย พี่คูณเขาตาบอดด้วยอ่ะ เอ้ย คำช่วยพี่คูณหน่อยเร็ว ไฟออกไปเลยเร็ว ออกไป เดี๋ยวมึงก็โดนลุมออก ไม่เชื่อกู เขาลุมนะเว้ย แต่เขากัดไม่เป็นเลยเพราะว่าโดนทำหมันตั้งแต่เล็กๆจะไปกัดอะไรเป็น แมวเราอ้วนๆทุกตัวเลยนะ บ่งบอกให้เห็นว่า มันกินดีกว่าเราแล้วตัดภาพมาที่เราเลย ผอมโกกเลยเย็ดลูก นี่คือความภาคภูมิใจของเรา 1 2 3 4 5 6 7 8 ชีวิต ไปเลยไปเลยไม่ต้องเล่นกันละ 7 8 ชีวิตที่ดูแลอยู่ ถ้าทำแบบไม่หวังผลตอบแทนก็ได้ผลบุญทุกหยดแต่ถ้าทำแล้วหวังสิ่งตอบแทนที่ว่าตอบแทนจากมนุษย์หรือว่าจากคนที่ว่าเขาเห็นเพื่อที่จะให้เขาตอบแทนแบบทำดีหวังผลอย่างนั้นน่ะ อันนั้นก็ไม่ได้อะไรก็ได้แค่ไปบนโลกใบนี้แต่โลกหน้าก็ไม่ได้บริสุทธิ์ใจจริง เราใครเชื่อยังไงไม่รู้แต่เราเชื่อแบบนี้ไง คนที่ทำอะไรด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจ ทำอะไร แบบแอบแฝงมันก็ไม่ค่อยได้อะไรอะนะ เอาเหอะขึ้นได้ก็ลงได้คนเราอะ ไม่ว่าจะสูงส่งมาจากไหนเหอะ เห็นตกมาตายทุกรอบแล้ว ทำดีก็ทำไป ใช่ไหมนนท์ก็ใช่เด้ ก็เพราะว่านนท์เนี่ยแหละ ทำดี นนท์ถึงมีแมวเยอะเนี่ย <laughs> ใช่ป่ะหมูซา จะมีความสุขตรงที่เราได้คุยกับมันเนี่ยแหละนะ เราอะเป็นคนชอบอยู่คนเดียวไง เราไม่ค่อยมีใครคบหรอก เราก็เลยต้องหาแมวมาอยู่เป็นเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกไป ไปไปไป ไปไปไป เราว่าจะไปซื้อทรายให้พวกเจ้าอยู่ไง เอาแวะมาถ่ายคลิปซะหน่อย ยังไม่ได้ให้เห็นพุงโตเลย พุงโต ไงลูก รักสุดประดุจดังจันทรา หาวหาวหาวมาดูขี้กากหน่อยนี่หายัง ดูขี้กากไง เนี่ยคนเนี้ยเป็นขี้กากมาจากจุฬาลงกรณ์อ่ะ จุฬาแมวจุฬาแมวจุฬาแมวพระนครอ่ะ แต่ว่ากำลังจะหายแล้วไม่ติดนะ ขนมันร่วงเป็นหย่อมๆโคตรเครียดเลยกลัวมันจะติดกันไงเงินทองก็ไม่ค่อยมี ถ้าแม่งติดกันละเป็นเรื่องเลยและไอ้โรคพวกเนี้ยเราศึกษาบางทีแม่งติดคนด้วย ไปเจอพี่พาเมื่อวาน ไอ เราไม่ได้อยู่กับพี่พาใช่ไหมอยู่ไกลกันเขาเล่าไอ้จูเขาเล่าให้ฟังหมอแถวที่พี่พาหาหมอแมวพี่พา เป็นร้อยตัวเป็นร้อยตัวที่เอากลับบ้านไปแล้วก็ที่เลี้ยงแล้วก็ที่ตายแต่ที่ช่วยเหลือ ที่หายบ้างอะไรบ้างนะ ก็เสียเงินกับหมอที่นี่หมด ยังไม่เคยมีความจริงใจให้กันเลยวันนั้นเราพาไปหาทีนึงไม่มีการอธิบายเลยให้แม่บ้านออกมาบอกคำตอบเราเราก็งงนี่เป็นหมออะไรวะ ไม่หมอเป็นแบบนี้วะเมื่อวานเห็นว่าเป็นขี้เลื้อนขี้กาก พอวันรุ่งขึ้น ไอ้ใครไม่รู้ไปพี่พาไปอีกรอบนึงหลุดออกมาว่าไอ้นั่นน้ำเหลืองๆที่เห็นในขวดที่ซื้อไปนะมันคือเบตาดีนนะ อะไรวะเบตาดีนมันก็ยังมาใส่ขวดขายอีกเหรอวะ ไอ้ห่า คนก็ไม่มีจะแดกอยู่แล้วโคตรหลอกเลยพี่พาเนี่ยโคตรไอ้นี่เลยนะ สุดๆแล้ว แล้วก็ต้องยอมบางทีหมอไปบีบขี้นะ บีบไม่ได้บีบฟรีนะเว้ยบีบเสียตังค์ทีนี้เสียตังค์ก็ทำไงอ่ะ ไอ้เหี้ยบีบก็บีบไม่สุดทุกวันนี้พี่พาไม่ค่อยอยากพาไปแล้ว เราโคตรขึ้นเลยพอรู้อย่างเงี้ยเพราะเราเห็นแล้วเราเคยพาไปแล้วเราเอามาตรฐานที่หมอที่เรารักษามาเยอะๆเราก็ช่วยเหลือมาเยอะเราก็รู้เราไม่ได้หาแค่หมอสองหมอนะเว้ยหามาเพียบเลย แต่ไปเจอหมอแบบเนี้ยบอกเลย คุณไม่ได้มีจรรยาบรรณเลยอ่ะ จะเอาแต่เงินน่ะ จะเอาแต่เงินน่ะไหวเหรอ เราไม่ได้เพิ่งรักษานะเว้ยรักษากันมาตั้งเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เคยขอให้รักษาให้ฟรีๆด้วยแต่ทำให้มันดีกว่านี้ได้ป่าวะเพราะว่าเงินน่ะ มันหายาก ไม่ต้องให้พูดหรอกนะว่าที่ไหนอ่ะ แต่ก็อยู่ที่จุฬา แถวจุฬาที่พี่พาอยู่จุฬาซอย12อ่ะ งานหยาบสุดๆ ไปละ